สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีกุมภ์วันนี้ช่อง Greenny Channel จะนำเสนอดวงประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบห้า การงานการเงินโชคลาภสุขภาพและความรัก ตัวตนของชาวลัคนาราศีกุมภ์นั้นคือดาวราหู ซึ่งตอนนี้ได้สถิตอยู่ในราศีเมษเรือนสัจชะเล็งอยู่กับสุภะเพราะฉะนั้นในหนึ่งปีครึ่งตั้งแต่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จนถึงตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ชาวลัคนาราศีกุมภ์นั้นนะคะก็จะมีการติดต่อสื่อสารกับพี่น้องเพื่อนฝูง แล้วก็มีความสุขความสำเร็จความเจริญความรุ่งเรืองในช่วงจังหวะนี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวเรามาคุยถึงเรื่องการงานในช่วงจังหวะของเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้น ดาวอังคารซึ่งเป็นภพกัมมะได้เดินถอยหลังจากราศีมิถุนเข้าสู่ราศีพฤษภนะคะ ในช่วงของวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ก็มีตำแหน่งประเกษตรด้วย ประเกษตรนั้นก็หมายความว่าอะไรที่อ่อนน้อยด้อยค่า เพราะว่าอยู่ตรงข้ามกับเกษตรก็เลยเป็นอะไรที่อ่อนแอไม่เข้มแข็งนะคะ เข้าสู่ภพราศีพฤษภในเรือนพันธุ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการงานก็อาจจะมีการอ่อนน้อยด้อยค่าลงไปด้วยนะคะ มีการทำงานที่อาจจะไม่เข้มแข็งเหมือนเดิม มีการงานที่อาจจะทำให้ก่อเกิดเรื่องของการทำงานภายในบ้านเรือนก็เป็นไปได้ด้วยแล้วก็อีกตำแหน่งหนึ่งก็คือราชาโชค อาจจะเป็นไปได้ที่ว่าชาวลัคนาราศีกุมนั้นอาจจะได้การงานมาแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันก็ได้ด้วย เพราะว่ามีดาวมฤตยูอยู่ในเรือนราศีพฤษภด้วย เมื่อการงานเข้าสู่ราศีพฤษภเดินถอยหลังหรือตำแหน่งได้ราชาโชคก็อาจจะมีโชคมาจากบ้านเรือน ทรัพย์สินที่ดินสิ่งก่อสร้างจากการทำงานภายในบ้านเรือน หรือเกี่ยวกับพันธุมาแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะส่วนเรื่องของการเงินนั้นนะคะ ดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นภพกดุมภะรายได้รายจ่ายการเงินของชาวลัคนาราศีกุมนั้น ได้สถิตอยู่ในราศีมีนมาตั้งแต่เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วก็จะอยู่ในราศีมีนไปจนถึงเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก หนึ่งปีเต็มที่เป็นเกษตราธิบดีมีความมั่นคงเข้มแข็ง แต่ดาวพฤหัสบดีในช่วงจังหวะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า ได้เดินผิดปกตินะคะ เดินวิปริตเดินถอยเดินพักนั่นเองทำให้การเงินของชาวลัคนาราศี กุมภ์ก็มีความอ่อนน้อยด้อยค่าลง เพราะว่าเมื่อดาวเดินพักเดินถอยหลังทำให้ดาวหมดพลัง มีความอ่อนน้อยด้อยค่าลง ก็การเงินของชาวลัคนาราศีกุมภ์ก็อาจจะไม่ได้มากมายเหมือนตอนช่วงจังหวะที่ดาวเดินปกติเป็นเกษตราธิบดีนะคะ หลังจากวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า เป็นต้นไปดาวจะกลับมาเข้มแข็งเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นให้ชาวลัคนาราศีกุมได้อดทนไปนิดนึงนะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ชาวลัคนาราศีกุมนั้นไม่ค่อยขาดในเรื่องของการเงินนะคะ เพราะว่าดาวพฤหัสบดีอีกภพเรือนหนึ่งก็คือลาภะ โชคลาภโชคลาภของชาวลัคนาราศี กุมก็เป็นดาวพฤหัสบดีด้วยนะคะ มาจากเรื่องของการเสี่ยงโชคได้ด้วยหรือมาจากเรื่องของการที่ทำงานก่อเกิดภายในบ้านเรือนมาจากทรัพย์สินที่ดินสิ่งก่อสร้างนะคะชาวลัคนาราศีกุมนั้นจะเป็นคนที่มีความโชคดีในเรื่องของการเงินรายได้โชคลาภมากกว่าชาวลัคนาราศีอื่นๆนะคะแต่ก็อยู่ที่ดวงดาวพื้นดวงเดิมของแต่ละคนด้วยนะคะว่าจะมีความ ยิ่งใหญ่หรือเรื่องของการเงินโชคลาภที่มากมายแค่ไหนนะคะส่วนเรื่องสุขภาพนั้นดาวพุธซึ่งเป็นเรือนมรณะ ย้ายเข้าสู่ราศีพิจิกในวันที่เก้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยสิบห้าซึ่งเป็นภพกัมมะเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีกุมอาจจะเป็นไปได้ที่ว่าช่วงจังหวะนี้มีการเดินทางบ่อยๆได้ด้วยนะคะ ดาวพุธเรือนมรณะมรณะหมายถึงความเจ็บป่วยหรือการเดินทางความเจ็บป่วยถ้าจะเจ็บป่วยก็เนื่องจากเกี่ยวกับการทำงานที่มั่งมากมายแล้วก็เครียดในเรื่องของการงานก็มีความเจ็บป่วยได้เพราะการงานนั่นเองนะคะ ส่วนพอวันที่ยี่สิบเจ็ดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยสิบห้านั้นนะคะ ดาวพุธก็จะย้ายเข้าสู่ราศีธนูในภพลาภะ จะทำให้ในเรื่องของเรื่องของโชคลาภนั้นอาจจะเป็นไปได้ที่ว่ามาจากเรื่องของมรดกหรือเรื่องของการเดินทางหรืออาจจะก็เกิดเรื่องของความเจ็บป่วยเพราะว่าลาภลาภผลนั้นโชคลาภนั้นเป็นก้อนๆนะคะก้อนอาจจะเป็นก้อนเล็กก้อนน้อยก้อนใหญ่ก็ตามแต่เล็งอยู่กับเรื่องของปุตตะปุตตะก็คือดาวพุธเหมือนกันนะคะมรณะก็ดาวพุธเพราะฉะนั้นอาจจะก่อเกิดเรื่องของความเจ็บป่วยเพราะฉะนั้นไปเช็คด้วยนะคะไปเช็คสุขภาพซะด้วยระมัดระวังไว้ก่อนเป็นการแก้ไขเออเป็นการป้องกันไว้ก่อนล่วงหน้าดีกว่าให้มันเกิดขึ้นแล้วก่อนก็ไปแก้ไขนะคะนั่นก็คือการที่ว่าชาวลัคนาราศีกุมต้องระมัดระวังในช่วงจังหวะหลังจากวันที่ยี่สิบเจ็ดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเป็นต้นไปนะคะ สำหรับเรื่องของความรัก ในคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วนั้นนะคะ ดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นภพสุภะและก็พันธุนั้น ย้ายเข้าสู่ราศีพิจิกในวันที่สิบสี่พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยสิบห้าเวลา ศูนย์ห้าจุด สิบแปด นาฬิกาเดินเสิร์ชด้วยนะคะแต่ว่าได้ตำแหน่งปลักเกษตรแต่ก่อนหน้านี้นะคะก่อนหน้าวันที่สิบสี่ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบสามพฤศจิกายนนั้นได้อยู่ในราศีตุลได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีมีความสุขความสำเร็จความเจริญความรุ่งเรืองกับครอบครัวนะคะ แต่พอช่วงจังหวะวันที่สิบสี่พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเป็นต้นไปนะคะจนถึงสิ้นเดือน ก็จะมีเรื่องของการที่ชาวลัคนาราศีกุมนั้นจะมีการทำงานร่วมกับครอบครัวมีการสร้างครอบครัวมีการทำงานร่วมกันแต่ว่าได้ตำแหน่งปลักเกษตรแล้วก็มีความที่อาจจะอ่อนน้อยด้อยค่าไม่ค่อยมีความสุขสักเท่าไหร่ ในเรื่องของความรักในเรื่องของครอบครัวนะคะไม่ค่อยได้สนใจในเรื่องของความรักสักเท่าไหร่มัวแต่สนใจในเรื่องของการทำงานหาเงินซะมากกว่านะคะ ส่วนคนโสดนั้นดาวปุตตะซึ่งเป็นดาวพุธก็ย้ายเข้าสู่ราศีพิจิกในวันที่เก้าพฤศจิกายนก่อนหน้านี้ก็อยู่ร่วมเรือนกับดาวศุกร์ในภพสุภะมีความสุขความสำเร็จความเจริญความรุ่งเรืองดาวคู่นี้เป็นดาวคู่ธาตุน้ำพุธศุกร์อีกคู่อย่าดูเบามักมัวเมาเสพสมจนสมซานช่วงจังหวะนั้นเป็นช่วงจังหวะที่มีความสุขมากสำหรับคนโสดหรือคนที่มีครอบครัวนะคะแต่พอวันที่เก้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยสิบห้าดาวพุธก็ย้ายเข้าสู่ราศีพิจิกในภพกัมมะ ชาวลัคนาราศีกุมคนที่ยังไม่เจอใครยังไม่มีแฟนคนที่เพิ่งเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเพิ่งพบรักอะไรพวกนี้นะคะอาจจะพบเจอคนรักจากการทำงานร่วมกันหรือจากสายงานเดียวกันหรือจากการติดต่อในเรื่องของการงานก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะหรืออาจจะเป็นคนที่มาจากกรรมเก่าที่เคยทำกันมาตั้งแต่อดีตชาติภพก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันในช่วงจังหวะนี้แล้วพอวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบห้า ดาวพุธก็จะย้ายเข้าสู่ราศีธนูในภพลาภะเวลา ยี่สิบสามจุดศูนย์ห้า นาฬิกาเพราะฉะนั้นคนที่เจอเจอในช่วงจังหวะหลังจากวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบห้า เป็นต้นไปนั้นก็จะเป็นคนที่มีความร่ำรวยมีเงินมีทองมีฐานะ ก็จะเป็นสายเปย์ก็ได้ด้วยสำหรับชาวลัคนาราศีกุมอาจจะพบเจอลักษณะแบบนี้ก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะแต่การดูของแม่หมอนั้นเป็นการดูแบบภาพรวมเท่านั้นไม่ได้เฉพาะเจาะจงสำหรับคนใดบุคคลหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงหรืออาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างต้องดูดวงดาวพื้นดวงเดิมของแต่ละคนประกอบด้วยใครสนใจจะดูดวงส่วนตัวมีคำอธิบายใต้คลิปหรือจะแอดไลน์เบอร์โทรที่ให้ไว้ตามหน้าจอนี้สำหรับคลิปนี้แม่หมอก็ขอจบเพียงแค่นี้สวัสดีค่ะ